นออนไลน์
อ่ะอยู่ในราคาให้แล้วสี่แสนเจ็ด เดี๋ยวขอถามกรรมการก่อนไม่รับปากต้องถามก่อนอ่ะเข้ามาแล้ว bid ได้ bid กดได้กดเลย โอเคค่ะ ขอบคุณกรรมการค่ะ ขอบคุณค่ะ กรรมการขายแล้วคุณลูกค้ามามามาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว bid ค่ะ bid ค่ะกดค่ะกดสี่แสนเจ็ดราคานี้เราขายให้แล้วค่ะซื้อต่อ bid ต่อราคาได้ได้มากกว่าราคานี้เชิญค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทนับสอง
นับสอง
สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทที่คุณลูกค้าหมายเลขสองพันราคาเปลี่ยนสี่พันราคาสู้ค่ะสี่เจ็ดสี่ราคาออนไลน์สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันออนไลน์หมายเลขสามศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดหกพันสู้อยู่อีกไม้สองไม้ถึงไม้ถ้าได้ก็มานะคะสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่ง
สอง นับหนึ่ง
สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันนับสองสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันออนไลน์สามศูนย์ห้าสองเก้าแปดพันทวนทวนไหมล่ะสี่แปดศูนย์ไหมล่ะอีกสักไม้หนึ่งถ้าได้ก็มาเลยค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันรับหนึ่งสี่แสนแปดศูนย์แล้วขอบคุณนะคะลูกค้าขาสี่แสนแปดหมื่นบาทนับหนึ่ง
สอง นับหนึ่ง
สี่แสนแปดหมื่นบาทนับสอง
นับสอง
สี่แสนแปดหมื่นบาทที่คุณลูกค้าสองพันราคาเปลี่ยนค่ะสี่แปดสองออนไลน์สี่แปดสี่ออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์ล้อค่ะสี่แปดสี่ออนไลน์สี่แสนแปดหมื่นสี่พันบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สี่แสนแปดหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนแปดหมื่นสี่พันออนไลน์สามศูนย์ห้าหกพันสู้นะแน่แปดแปดแล้วค่ะสี่แปดแปดแล้วสี่แสนเก้ามาอีกสักไม้หนึ่งสี่แสนแปดหมื่นแปดพันนับหนึ่งค่ะ
สอง นับหนึ่ง
อ่าสี่แสนเก้าแล้วขอบคุณนะคะสี่แสนเก้าหมื่นสองพันสู้อยู่มามามาคุณลูกค้ารัวๆได้ค่ะสี่เก้าสี่สี่เก้าสี่อีกสักหนึ่งไม้สองไม้สามไม้ก็ได้นะสี่แสนเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
หกพันอ่ะสักสองไม้ได้ไหมเชิญค่ะแปดพันแล้วอีกไม้หนึ่งเชิญชวนเชิญชวนสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันบาทอ่า
เชิญเลย ออนไลน์
ทวนทวนแล้วขอบคุณนะคะสองพันอ่ะสู้อยู่ห้าแสนสองพันสี่พันห้าแสนสี่พันราคาตอนนี้ห้าแสนสี่พันราคาตอนนี้ ห้าแสนสี่พันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ห้าแสนสี่พันนับสอง
นับสอง
ห้าแสนสี่พันออนไลน์สามศูนย์หกพันก็ออนไลน์ค่ะแปดพันออนไลน์ค่ะห้าแสนแปดพันบาทนับหนึ่งห้าแสนแปดพันบาทนับสองหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นออนไลน์ห้าแสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่ง
ออนไลน์ นับหนึ่ง สอง นับหนึ่ง
ห้าแสนหนึ่งหมื่นนับสองห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทสามศูนย์สองพันแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันราคาเปลี่ยนค่ะห้าหนึ่งสี่ล้อค่ะหกพันล้อค่ะห้าหนึ่งออนไลน์แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันล้อค่ะสองศูนย์ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้แล้วได้แล้วขอบคุณมากค่ะสองสองล้อค่ะห้าสองสองออนไลน์ห้าแสนสองหมื่นสองพันบาทนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับหนึ่ง
ห้าแสนสองหมื่นสองพันรับสองสี่พันก็ออนไลน์หกพันก็ออนไลน์ราคาเปลี่ยนห้าแสนสองหมื่นหกพันรับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นหกพันรับสอง
สอง นับหนึ่ง สอง
ห้าแสนสองหมื่นหกพันบาทหมายเลขสามศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดแปดพันใช่ใช่ใช่ค่ะสามศูนย์ห้าสามหนึ่งพูดอีกก็ถูกอีกใช่แล้วขอบคุณนะคะที่ร่วมพูดคุยกันค่ะห้าสองแปดราคาตอนนี้ค่ะห้าแสนสองหมื่นแปดพันรับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ห้าแสนสองหมื่นแปดพันรับสอง
สอง
ห้าแสนสองหมื่นแปดพันบาทหมายเลขสามศูนย์ห้าสองเก้าสู้ต่อบีต่อราคาได้ห้าแสนสองหมื่นแปดพันบาทออนไลน์นับ สามใครค่ะ
ต่อลงขายที่ราคา ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทลูกค้าไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์ห้าสองเก้า สามศูนย์ห้าสองเก้า ประมูลได้ไปในราคา ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทขอบคุณลูกค้าไลน์ค่ะถัดมาเลยค่ะดู